ก็เลยมาหาเท่านี้เท่านี้ก็ว่าเลขเขาสิเข้าอีก
เขาเอาปากกาให้สองอันขึ้นมาติดกันไว้
อืมแม่ก็ฝันว่ามีคนเอาปากกาให้
สองอัน
นี่นี่หนูกระซื้อบักม่วงมาให้
ฝันเป็นจริงก็
ฝันเป็นจริงนะแม่นว่าหนูเตรียมบักม่วงสุกมา
บัดนี้งวดว่าหันยายฝันว่า
ฝันเป็นจริงสีทอง
พ่อพอดีเพิ่นกำลังสิเฮ็ดเลขจังซี่ล่ะยายเลยฝันว่า
คุณน่ะมี
ผีหลอกไล่
หนูซื้อมาให้เรา
หลอกไล่แล่นหนีมาเล่นหนีมาสิมานอนนำเหล้า
ค่ะ
เล่าก็นอนเทิงเฮียนผู้เดียว
แล้วฝันว่าเจ๊จินดาบักม่วงมาให้
นอนอยู่เทิงเฮียนผู้เดียว เห็นแต่เล่านอนผู้เดียวถามหาเท่านั้นเท่าศาสตร์เด้ซั่นเราก็เลยว่าพุ่นอยู่ตารางเลยเท่านี้แล้วว่าเข้าบนล่างตัวเฒ่าว่าซั่นก็เข้าบนล่างนี่เดียว
อืม
งวดมันออกกัน02กับอันนั้นกับฝันว่า ออกลูกน้ำกันเนี่ย
ค่ะ
ซุ่มซื้อเลนกันออกลูกน้ำกัน ออก
แสดงว่าคุณพ่อนี่เราสิเป็นคนคำนวณ
จ้ะ
แล้วคุณแม่สองคนนี่จะเป็นคนฝัน
ฝัน
เลขสิเขาว่าเขานี่สิฝัน
ฝันต้องงวดกันฝันจังซี่ว่ามันได้นั่นล่ะ
แสดงว่าต้องงวดนี้ก็ฝันดีอีกแล้ว
วันดีแล้วคันออกลูกงวดออก02กับอีหยังล่ะฝันว่าออกลูกน้ำกัน3-4คน เท่านี้กับเท่านี้นั่งเฝ้าลูก แต่ว่ายายเลยสิลูกหนีรำคาญสิลูกหนีเหยียบขี้เต็มตีนเต็มหยังคันได้เหยียบขี้แม่นละ
ค่ะ
งวดนี้ก็ได้ออกลูกแล้วเมื่อคืนแต่ว่ามันนั่งได้บักม่วงบางอย่างนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาหาเท่านี้แต่เช้าว่ามีเห็นจักเทียนว่าแจกันฟังเท่านี้ก็ว่ามันสิเข้าอีดอกว่าซั่นว่า
ค่ะ นี่ล่ะค่ะก็จับคำนวณออกมาแล้วก็มาฝันขันเข่าก็แม่ก็จะมีความมั่นใจเนาะแม่เนาะ
วันนี้มันสิฝันผูกพันแต่อยู่น้ำกันเนี่ย
คุณแม่เป็นแม่บ้านของคุณพ่อ
บ่ได้เป็นแม่บ้าน คนหมู่เดียวกันมา
เป็นเพื่อนบ้านเป็น
เพื่อนบ้านเป็นแบบว่า
กัน
ไงมาน้ำ
เกิดน้ำกันไงมาน้ำกัน กันว่าญาติก็ว่าแม่นเขาโรงเรียนน้ำกันมาแต่ใดแล้วย้ายบ้านมาอยู่นี่ก็มาน้ำกันลึงกันสนิทกัน
ค่ะก็เลยไปไสมาไสไปน้ำกัน
ไปน้ำกัน
ยังว่าไปบ้านนั่นทอนน้าเพิ่นก็ไปน้ำกัน คุณแม่นี่สุกว่าให้ไปท้ายไปท้าย
เราบ่ค่อยไปน้ำดอกเราก็ไปงวดเดียวนั่นล่ะ
อ๋อ
ก็เลยเห็นนักข่าวอยากเอาเราไปซุกใส่น่ะจินดาก็นั่งเที่ยวมาด้วยมาใส่คุณแม่ยังทันทีก็เลย
เรากับญาติ
เด้เสียเลี้ยงเลี้ยงเอาเลยเอาเลย อันนี้ยังก่อน
เจต่างกับจิตพารวยจ้า
ล่ะก็เลย สัมผัสกับยายแล้วก็สัมผัสมันว่าตัวจริงมันนั่งอยู่โต๊ะมันนั่นแหละก็เลยสัมผัสนั่นแหละวันออก02น่ะ
ก็แตกโป๊ะเลยเนาะพ่อเนาะก็เลยได้นำมานำหาอยู่บ้านบัดนี้เพื่อว่าอยากไปแบ่งปันผู้ก็คือจังเว้าสู่ฟังเนาะแม่บางคนเพิ่นมี5 บาท10 บาทเพิ่นก็อยากซื้ออยากลองเสี่ยงโชคเนาะเพราะว่าผู้เฒ่าบางคนเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงานเพิ่นก็
เอาคือจังยายแล้ว
เสี่ยงโชคเนาะ
ลูกเต้าอาศัยบ่ได้ก็มาอาศัยเพิ่นพอได้กินได้เช้าอีกเป็นวันนี้แล้ว
แต่ก็ได้อีหลีเนาะแม่เนาะ
ได้สุงวด
แต่เฮาก็บ่ได้ว่าสิทุ่มเอาจนว่ารวยจังซี่เนาะ
บ่ขอให้มันเหลือ เหลือ
ให้มันได้กินแต่ละเดือนไปแต่ละงวด
แต่ละเดือนแต่ละมื้อไปก็เอา
ค่ะ อันนี้ก็เฮาบ่ได้โลภหวังว่าสิรวยเนาะค่ะ
นั่นล่ะ แต่ว่า มันผูกพันความฝันมาแล้ว3 ปีแล้ว
อ๋ออันคือมันผูกพันกันมา
ม่วนบางหันว่าก็สาธุเอออย่าบอกเถอะมันบ่แม่นเลี้ยงดีฝันว่ามานอนกับเรา
อ๋อก็บ่ อ๋อมันก็บ่เป็นหยังมันเป็นความฝันซื่อๆค่ะ
เออ มานอนกับเราวันนี้ เมียขึ้นประมาณ5 ทุ่มมันที่เขาบุญล่างได้นี่ ก็เลยปวดเหี่ยวไปเหี่ยวอีก
อืม
ฝันว่าไปนอนกับบักเวียสกุลนวัดคือเบิ่งเอาดู
บู๊ยคุณแม่
คิดเบิ่งดู แต่เขาก็บ่เห็นจะเห็นแต่ในโทรทัศน์
เอาอันนี้กับความฝันซื่อๆ
เออ
ความฝันความฝัน
เด้อค่ะเป็นความฝันนะคะ
เท่านี้เลยว่า มันสิเข้าบนล่างเด้เท่านี้ว่านะว่า
โอ้
เราตีมาแล้ว3 งวดแล้ว
เราเป็นคนตีผู้นี้เป็นผู้ฝัน
เราก็ฝันอยู่แต่ว่าเมาแก่เราฟังเราเลย
เพิ่น สิฝันแล้วเพิ่นสิเว้าสู่กันฟังสิซอยกันตี
เราก็เลยว่าเข้าบนล่าง เราก็ฝันคือกัน
ค่ะ
จ้า
คันมันสิได้เราก็ฝันคือกัน
คือเพิ่นสิ มีแบบเกี่ยวพันกันอยู่
เกี่ยวพันผูกพันกันล่ะ
ค่ะ
ปีกายนี่ท่านสิถือ80,000กับฝันว่านอนน้ำเพิ่น
ป๊าด
มานอนน้ำพะแยน
คุณแม่เคยถูกหลายที่สุดเท่าใดจ๊ะ
บ่เกิน11,000 12,000อยู่จังซี่
แต่ว่างวดนั้นถูก80,000บ่
บ่พะไงอันนั้น
โอ้คุณพ่อ
เออ
พอแล้วถือ80,000
ป๊าด แสดงว่าเราถูกมาเรื่อยๆถูก
ถือมาตลอด3-4 ปีแล้วนี่
จ้า
อืมค่ะ
อัน
ว่าจะใจ
แต่ว่าข้างงวดที่เขาบนล่างมันนั่งฝัดเป็นสองตอนสองต่อไปเลย
อ๋อก็สิรู้เลยว่ามันสิมาบนล่าง
นี่เด้ผู้รู้จากผู้นี้ตีกว่านี่
ค่ะ
มันเขาบนล่างตัวเท่าว่าซั่น
โอ้ผู้นั้นเป็นผู้
แต่ว่าคันนั้น
ฝันว่านอนน้ำสองคนคืนเดียวนั่นเขาบนล่างแกว่านั่น
ค่ะ
งวดว่างกับหัวนอนอยู่ตารางแล้วนอนทั้งเฮียน เลขแล้วก็เขาบนล่างนี่
อ๋อคุณแม่นั่นเป็นแม่บ้านของคุณพ่อ
นี่ ละเมียว่าไงนั่น
อ๋อจ้า
ก็เป็นหมู่กันเขาโรงเรียนนำกันมาแต่มือเกิดพุ่นละ
ค่ะก็เลยสิ ไปไสมาไสนำกันความฝันก็สิมาตีสู่กันฟังตีซอยกัน
ฝันปุ๊บก็มาหานี่ล่ะ แต่ว่าผู้ผัวเพิ่นมักเว้าเล่นผู้เมียมักเว้าจริง
ค่ะ ก็มักเว้าเล่นเว้าหัวกันเนาะ
เว้าเล่นเว้าหยอกเว้าว่าไปทั่วที่แบบว่ากับแม่เนี่ย
อืมเพราะว่า
มันคนเกิดนำกันใหญ่นำกันมา
ค่ะ แต่คุณแม่นี่ก็ได้โชคนำคุณพ่อตลอดมาเรื่อยๆ
ได้ตลอด ได้กินได้อยาก
แต่คุณแม่น่ะบ่ทันได้ฝันแม่นบ่ค่ะ
ฝันแล้วเมื่อคืนนี่ แกก็ฝันว่าเขาเอาปากกาให้สองเล่มตองวดเนี่ยเมื่อคืนนี่
เอาปากกามาให้สองด้าม
ปากกามาให้สองด้าม
สองด้าม
ติดกันให้ย่างดี
ติดกันเลย
มาติดกัน
ยายเลยวางเหมือนสิบ่มันสิเป็นเจ็ดเก้าสบกว่าซั่นดอก <laughs> ปากกามันกามันเป็น
กาเป็นเก้า
เก้า หรือสิ71นี่ซั่นดอกคือ72มันดับแม่นบ่ล่ะ แต่ว่ายายบ่เคยตีดอกมีแต่เพิ่นนี่แหละตีว่ามันสิเข้าบุญล่าง
อ๋อ
แล้วตีกับแม่นโลดตี
79 79มันก็เข้าเลขที่พ่อคำนวณออกมา
ก็นั่นละ
เนาะค่ะ
ยายคิด
ค่ะ
แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นหม่องนี้
ก็ต้องรอให้ใกล้
ตามลัทธินี่คือว่าซื้อแล้วรอเบิ่งมื้อแลง ยาย
จ้ะ
คันผู้นี้ซื้อแล้วแม่นสิตัวแม่ไว้ปานใดแม่ก็ บ่ได้เสีย เจ้าบ่ต้องมาตัวข่อยข่อยฝันเกี่ยวเจ้าเมื่อคืนนี่อดบ่ล้นทนบ่ได้ ซื้ออีหลี
อืม
ซื้อแล้วตัวเฮาว่าบ่ได้ซื้อ
อ๋อจ้ะแม่นี่สิฝันเลย
แต่ว่า สิฝันเลย
ตัวบ่ได้เลย
ตัวบ่ได้เลย
แล้วซื้อไป
ซื้อมื้อเช้านี่
ก็เลย
เราเว้าหยอก
ต้องรอฟังว่ามื้อแลงสิฝันบาดนี้
มื้อแลง
ว่ามื้อแลงกับมื้ออื่นนี่แหละอยู่ระยะนี้น่ะ
เดี๋ยวแต่ว่าก็สิมาตามอีกอยู่มาตามเพราะว่า จะมาตามเอาความฝันของคุณแม่นำแล้วก็มาย้ำว่าคุณพ่อเราสิมีตัวใดที่สิมามั่นใจอีกบ่เพราะอันนี้มันก็เพิ่งต่องวดเนาะแม่เนาะเราก็ต้องมาย้ำให้
เออ
FC เพิ่น
ปกติเราบ่ซื้อไว้บัดนี้เด้เป็นอาทิตย์เราจังซื้อ
อ๋อแต่ว่ามื้อนี้แต่ว่างวด
มื้อนี้จักวันเหตุการณ์อีหยัง วุ่นวายมาเต็มเรา
ฟ้าวไปซื้อเลย
ปล่อยเลยเขาไม่จ่ายเงินก็ต่อเลยเราก็ได้แต่ว่าบังเอิญปกติยายก็ฝันอยู่ดอกต่องวดน่ะ
โอ้ ค่ะ
แม่นสิถือบ่ถือก็ฝันเลยพอรู้จักว่าได้แล้วก็ฝัน
ค่ะ
เราไปขอว่ากันสิได้ต่องวดกันบุญได้สร้างได้แปลงนำกันได้ทำบุญทำทานร่วมกันให้ฝันเด้อ
ค่ะ
ให้ฝันจังไดก็ได้ขอให้เป็นสิ่งที่ดีๆแล้วก็ได้ก็มาฝันว่าได้ออกลูกคันออกลูกนี่ มันคือ แตะเกามันแม่นน่ะนะ ว่างหัน ว่างหันก็ออกลูกหมดซุ่มเล่นนำกันเนี่ยเท่านี้ก็เท่านี้
ออกนำกัน
ออกนำกัน
ฝันคือกันน่ะ
วันที่10แล้วเจ้าจังสิออกหมอว่า
ค่ะ
วันที่10จังสิออกมันซุ่มนั้นคือออกแล้วนั่นแหละฮอดวันที่10ยายมาซื้อเลขนำพ่อใหญ่อันนี้เด้ไปซื้อพร้อมกันเลย69กับ20นั่นน่ะ02นั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะก็เลยได้ทั้งหมดทั้งราง
ก็เลยได้ แล้วก็บอกคักตัววันที่10แล้วจังสิออกก็มาซื้อเลขวันที่10
อืมค่ะแม่ก็ไปซื้อเลขวันที่10
อันบ่ว่าสิซื้อดอกมาเล่นอยู่ยันหลังหลานสาวอันเท่านี้เห็นเจ้ามือมาเท่านี้ไป ว่ายายอยากซื้อไป บ่ซื้อได้เขาฝันเกี่ยวเจ้าอยู่เมื่อคืนนี่
ก็เลยไปซื้อ
เราเลยซื้อให้เห็น
ก็เลยซื้อนำกัน
ซื้อนำกัน
วันนี้ให้ถามนั่นจ้ะคุณแม่คุณแม่มักนี่คัน แรงเลขที่พ่อเราคำนวณออกมาให้แล้วนี่คันใครคุณแม่มัก
ยายบ่เป็นจังซั่นเราเห็นบ้างไหนยายก็เอาหมดจังซั่นบ่มีว่าตัวมักบ่มัก
อ๋อบ่มีขัด
บ่มีขัด
คือ
คือฟังวังละว่าเน้นงวดว่างั้นละว่าเน้น 07มือเลขสิออกยายบ่ทันซื้อหลักศูนย์แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ซื้อแต่หลักสามแสดงมันบ่ได้แล้วแต่ว่าความฝันมันคือได้แล้วเลยไปเอามือสิออก เอาทั้งหลักศูนย์หลักสองกันเลยได้นำกัด
อ๋อที่แรกแม่บ่ทันได้ซื้อแม่ไปเอาโค้งสุดท้ายเลย
เอาความสุดท้ายที่แรกซื้อนั่นซื้อหลักสามมันบ่เข้า แต่ก็มันก็ฝันไว้ก่อนแล้วนะมันสิได้อยู่นะ
ค่ะ
ก็เลย ว่านย่ำพอเราประมาณ8 นาฬิกานะ บ้าบอกกับลูกชายว่ากูว่าซื้อหลักสองกับหลักศูนย์เมาไปกันเด้อไปก็ไปเอา
โอ้ก็ได้
เออ
ก็เลยได้
ก็เลยได้
แต่ว่านี่แต่ตัวที่เพิ่นขีดเส้นใต้เพิ่นเน้นเพราะว่าส่วนมากเนาะค่ะตามที่ตามมาตัวที่พอแล้ววงกลมมันเป๊ะเลยเด้
เป๊ะนั่นล่ะ
อันนี้แม่มากบ่นี่สี่คู่นี่73 75 05 03นี่แต่งวดบางหนึงดังคักนี่เนาะละสองตัวนี่เฮ้ยสิมางวดนี้ซะบ่
มักเจ็ดอันนี่71กับ75คันมัก
อ๋อคันให้คุณแม่มักแต่ว่าพูดถึงคุณแม่นี่คือซื้อน้ำมดอยู่แล้ว
ซื้อน้ำมด แม่นมึงสิมาเน้นตัวใดก็สร้างกูสิเอาให้หมด
ย่านบ่ได้เนาะแม่
ย่านบ่ได้ คันบ่ได้คันหลุดปั๊บคือมันติดหนี้เขาว่ามีผู้หาให้
แม่น แต่หลังจากรุดตั้งแต่งวดนั้นมาตั้งแต่พุ่นมากันยังบ่ทันพลาดก็คือถูกมาตลอด
บ่พลาดจักเที่ยแล้วก็ได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาแต่ว่าเขาบนล่างว่าก็เขาสามงวด
ค่ะ
แต่ว่าฝันมันก็ฝันแปลกแปลกอยู่เด้งวดสิเขาบนล่างสามงวดเนี่ย มันสิฝัน
มันสิมีฝันมาขีอันนี้
คือมันสิฝันแบบจังว่างหันกับฝันว่าผีหลอกไล่แล่นมากสิมานอนหลังนั้นหลังนั้นบ่ให้นอนคนซื้อเลขนำกันเนี่ยหลังติดกัน
จ้า
ค่ะ
บ่ให้นอนกันแล่นมาหาเท่านี้เท่านี้นอนอยู่เทั้งเฮียน
จ้า
และถามเท่าแดงให้เท่าสาดเด้ เดใส่ในความฝันมันเป็นเฮียนสูงมันบ่ล่ะ
ค่ะ
เดใส่เอา ผัวเขาคือนอนตารางสิมานอนนำเขาคือเขาผิดกันบ่ว่าซั่น
ค่ะ
อิหยังก็สร้างแม่นเถอะผู้ผัวก็เลยยกลูกให้อยู่เทิงเฮียน
อืม
ตื่นขึ้นมา ใจจดจ่อยแต่กลางคืนไปหาเฒ่าแตงกันหน้าว่าซั่นมาเฒ่าแตงเขาฝันว่า ตูนี่นอนอยู่เทิงเฮียนเฒ่าสาดนอนตารางหันเลขเขาบนรางเฒ่าว่าซั่น
อืมก็ตีง่ายๆเลยเนาะ
เออเรา
ตีง่าย
สองงวดสามงวดว่าเราก็บอกง่ายๆเลยเด้ล่ะเราก็ฝันคือกันเนาะ
จ้า
จะมาออก
ๆสลาดตีเนาะ
แต่ว่าผู้อื่นมันก็บ่ฝันดอกมีแต่ยายนี่แหละฝันเกี่ยวผูกพันกับเพิ่นอยู่นี่3 ปีกับ3 ปีอยู่นี่
เพราะว่าคุณแม่อยู่นำกันเนาะค่ะเป็นหมู่กันมาตั้งแต่เกิดเลย
แต่เกิดกระสร้างมันก็หมู่เดียวกันมาแต่นี่ฝ่ายนี่มุมนี่พี่น้องกันหมดแต่เขาบ่ฝัน
ค่ะ ค่ะ
จ้า
ฝันเขาฝันไปแนวอื่น
ก็มีแต่แม่จะเป็นคนฝัน
ไม่แต่ยายนี่
แต่ว่าคันนั้น คันตามที่แม่ฝันว่าฝันน่ะตีปากกาที่ว่าเอาปากกามาให้ก็สิเป็น7179แม่นว่าคันตามตีตามความฝัน
เท่านี้เราซื้อปะเราอะไรปากกา
อืมจ้า
ยายเลยคิดว่า71กับ79
7179แต่ว่ากะแต่คุณยาย เล่ากับว่าแห่งว่าเลขพ่อนี่เข้าแล้ว
เออ
แต่ว่าคันมาตีตามความฝันกับ7179มันก็อยู่ในเลขที่คุณพ่อเล่าออกมา
กันนั่นละก็คิดว่า
แห้งหน่อยลงก็เก่าคันสมมติว่า
อยู่ในนี่
เลขบางคนเพิ่นงบหน่อยเนาะ
เพราะว่ายายได้ออกลูกแล้วแม่ก็สิว่า
มันต้องออกแล้ว
ออกลูกแล้วแต่ว่าผิดแต่ว่าบ่ทันรู้จักเลขบ่คิดว่าเพิ่นสิคำนวณไว้บัดนี้ ผิดแต่ว่าออกลูกแล้วอนุญาตบาปคำเนาะคุณพระคุณเจ้าอย่าฟังความหมาย
จ้า
อันนี้เป็นแค่ความฝัน ก็เลยปวดฉี่
ค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำฉี่บ่ออกบัดนี้
จ้า
ฉี่บ่ออกก็หมายถึงว่าท่านซื้อเลขแล้ว
ค่ะแม่น
แต่ว่าลูกมันได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ออกจากห้องน้ำมาบอกง่วงต้นสูงๆมันเป็นแซงยาวลงมาคือเสียกเนี่ยเป็นปุ่มอยู่ระยะเนี่ย
ค่ะ
ยายก็ยืนปิดเอาปิดเดี๋ยวเขาว่าเอาหลายๆเด้อยายโอ้ยบอกกูกินบ่ได้หลายดอกม่วงว่ามันสุกบ่น่ะ ก็สิได้คือเก่ายายได้นั่นล่ะ
ค่ะ
คันแม่นนั่นน่ะ
ค่ะ